ไปเดินเขาที่ภูสอยดาว 3 วัน 2 คืนกับขึ้นยอด 2001 มันจะเป็นยังไงนะ
วันนี้เราก็จะไปภูสอยดาวกันนะทุกคนนี่เริ่มจากที่ หมอชิตใหม่ ที่เราจะขึ้นรถบัสไปจังหวัดพิษณุโลก โดยรถบัสแล้วก็ ครั้งนี้เราจะไปต่อที่ จะมีพี่รุ่นพี่ของเรามารับแล้วก็ไปต่อที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวกันแต่ว่าคนไหนที่ ไป ด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องติดต่อรถ อีกต่อหนึ่งเพื่อไปอุทยานแห่งชาติเหมือนกันนะดังนั้น
และนี่ก็เป็นข้อมูลของอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเนี่ยจะเปิดให้ขึ้นทุกเดือนกรกฎาคมถึงเดือนมกราของทุกปีนะ แต่ว่าด้วยเหตุการณ์โควิด-19 ของปี 2021 เนี่ยทำให้อุทยานแห่งชาติในปีนี้เปิดในเดือนตุลาคม โดยส่วนใหญ่แล้วการเปิดให้ขึ้นยอดภูสอยดาวก็จะช่วงประมาณพฤศจิกายน และในแต่ละปีเนี่ยก็เปิดวันที่ไม่ตรงกัน ฉะนั้นเราต้องติดตามที่เพจอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะ ถ้าใครขึ้นยอดเนี่ยเราก็แนะนำให้พักอยู่ที่นั่น 3 วัน 2 คืน ไม่งั้นอ่ะจะเหนื่อยแย่เลย ส่วนการจองเนี่ยเราต้องจองผ่านแอป QQ ก่อน หลายครั้งเนี้ยล่วงหน้า 60 วัน วันหนึ่งเนี่ยได้ 150 คนเท่านั้น และหลังจากนั้นเนี่ยในการชวนให้เราจะได้ขึ้นยอด เราก็ต้องโทรไปจองกับที่อุทยานก่อน ไม่งั้นอ่ะต้องไป walk in หน้างานจะลำบากเลยนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นด้วยและการขึ้นยอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 30 คนต่อวันเท่านั้นนะ ถ้าเกินนี้ก็ไม่ได้นะ และนี่ก็เป็นข้อมูลการเตรียมตัวไปภูสอยดาวกัน เอาล่ะเราไปชมกันดีกว่าว่าจะบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไง ตลาดสดเทศบาลตำบลป่าแดง จุดนี้ก็เป็นเส้นทางผ่านไปอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ซึ่งก่อนที่เราจะขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเสบียงให้พร้อมก่อนที่เราจะขึ้น ที่นี่ก็ถือว่ามีของค่อนข้างที่จะครบเลย รวมทั้งอาหารเช้าของเราด้วย และเราก็จะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว
ตอนนี้เราก็ถึงที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ถึงช่วงเช้านะ ถ้าใครจะมาช่วงเช้าก็ อาจจะต้องจอง ตั้งแต่ 8 โมงแล้วก็มีลูกหงลูกหาบอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดบรรยากาศไปขึ้นบน ทางเดิน เริ่มจุดเริ่มเดิน เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรถกระบะ กันไปขึ้นไปด้านบนในจุดเริ่มเดินนะ
หลังจากที่เรานั่งรถกระบะมาที่จุดเริ่มเดินเนี่ยใช้เวลาไม่นานมาก และจากจุดนี้เราจะเดินมาที่ลานสนประมาณ 6.5 กิโลเมตร และหลังจากนี้เราไปชมกันดีกว่าว่าบรรยากาศระหว่างสองข้างทางระหว่างเดินไปที่ลานสนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไป
กล้วย โอ้โห ฉากหลังนี่ จริงๆการเดินทางของเรามันก็มีหลายแบบนะ บางคนก็เดินขึ้นไปก่อนแล้วค่อยถ่ายตอนลง แต่บางคนก็เดินแล้วก็ถ่ายไปด้วย ผมว่าการเดินแล้วถ่ายไปด้วยเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าตอนเราลงเราจะเหนื่อย แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายเลย
สภาพป่าที่ภูสอยดาวเนี่ยมีความหลากหลายและแตกต่างกันในแต่ละระดับความสูงไปด้วย โดยเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นป่าเต็งรัง แล้วก็ป่าเบญจพรรณ ป่าเบญจพรรณจะอยู่ที่ 300 ถึง 600 ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขาจะอยู่ที่ 1,000 เมตรขึ้นไป และป่าสนเขาจะอยู่ที่ 1,400 เมตรขึ้นไป โดยป่าสนเขาเนี่ยมีไม้ที่สำคัญก็คือ สน3ใบ กอชนิดต่างๆ พืชชั้นล่างเป็นพวกหญ้าต่างๆ เช่นดอกไม้ดินหรือ ดอกหงอนนาคนั่นเอง หลังจากเราเดินกันมาสักพักใหญ่ๆเนี่ย ช่วงนี้ก็เลยครึ่งทางมาแล้ว และช่วงนี้ก็จะชันขึ้นเรื่อยๆ แต่พอเราเดินผ่านเนินเสือโคร่งมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีวิวให้ดูบ้างในระหว่างทาง ก็เริ่มที่จะมีกำลังใจในการเดินขึ้นแล้ว เนินมรณะกับอีก 1.5 โลที่จะถึงลานสน จุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเดินขึ้นไปที่ลานสน ด้วยทางเดินที่สูงชันและไม่มีต้นไม้ใหญ่มาบดบังแดดจากพระอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นมันจะร้อนมากๆ
ตรงนี้ก็เป็นทางที่เราเดินขึ้นมาตรงนี้เดินเรื่อยเลย ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวเดินมรณะ ไม่ถึงยอดเลย
This is what we waited for. Oh. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.
ช่วงนี้กำลังเหนื่อยมาก
I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde.
ในสุดก็ถึงแล้ว ลาน พิชิตผู้พิชิตลานภูสอยดาวความสูง 1,633 เมตรนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องเลย
Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts.
หลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ไปหามุมถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่น หามุมพระอาทิตย์ตกอะไรแบบเนี้ย จนเพิ่งมารู้ว่าลานภูสอยดาวนี่ใหญ่มากนะ
โอ้ เดินทางเมื่อกี้ หลงเลย อย่าเดินนะทางที่ไม่ใช่ทางเดินอะ เดินอย่างลำบาก อย่าหาทำ
แค่อันนี้เฉย อื้อหือ ข้าวมื้อแรก
เปิดข้าวโชว์ด้วย
โอ้โห สวยงาม บรรยากาศยามเช้าที่ลานสนแห่งนี้ แล้วเราก็จะตัดไปที่การเตรียมตัวการขึ้นยอดกัน หลังจากที่เราโทรจองก่อนที่เรามาแล้วเนี่ย ในเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีเสียงเรียกสาย ให้เรามารวมกันที่จุดตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ 8 โมงหรือไม่เกินนี้แหละ โดยเราต้องมาแต่งตัวใส่ของ safety และหมวกเพื่อป้องกันอันตรายและการเกิดอุบัติเหตุ โดยในแต่ละวันเนี่ยก็จำกัดให้คนขึ้นยอดได้ประมาณ 30 คน การเดินขึ้นยอดเนี่ยเราก็เดินขึ้นตัวเปล่า แต่เราต้องพกน้ำแล้วก็เสบียงขึ้นไปด้วย พอไปถึงด้านบนเนี่ยก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ ส่วนในเรื่องระยะทางอะเหรอ ประมาณ 2-3 กิโลเมตร แต่ว่ามันไม่ใช่เส้นทางราบนะ จะชันมากๆเลย จนเรียกว่าเป็นการปีนเขาได้เลย
เนี่ยยอดข้างหลังเราเนี่ยแหละที่เรากำลังขึ้น สูงมาก2 กิโล
โดยกว่าที่เราถึงยอดภูสอยดาว 2,102 เมตรเนี่ย เราก็ต้องผ่านทั้งหมด 10 สถานี เอาละเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในการปีนขึ้นเขากันดีกว่า
ห้วยลึก
เป็นจุดที่เราเริ่มใช้ถุงมือ ห้วยลึกนี้ต้องลงไปลึกมากเลยก็ต้องขึ้นมาใหม่ เป็นแอ่งเหมือนรูปตัววีเลย
I saw the light go down on Baker Street. Don't know exactly where she wants to meet.
เฮ้ยตรงนี้สวยจัง
The last
ทางก็เริ่มที่จะสูงชันแล้วเราก็ต้องไต่เชือกขึ้นไปเรื่อยๆ
ไป เรื่อยๆแล้วเราจะลงกันยังไงเนี่ย นี่ข้างล่าง ข้างบน
ตายตายลงแล้วตายแน่
นี่เราเดินกันมาสักพักหนึ่งเลยครึ่งทางมานิดนึงแล้วเห็นยอดแล้ว นี่โคตรสูงเลย นี่คืออยู่จากข้างล่าง
เป็นวิวแรกที่เราได้เห็นด้านบน
อุ้ยมาแล้ว
That someone's gonna set me free. There she was, there she was, there she was.
สถานีที่ 9 ดงเลียงผา ระดับความสูง 2,025 เมตร ก็อีกประมาณ เกือบ100 เมตร ไปกันต่อพวกเรา ตรงนู้นจุดกางเต็นท์ ให้จุดสุดท้ายยังคะ
ครับผม
อ๋อโอเคครับ
นี่ก็เป็นสถานีสุดท้ายของเรา โดยตรงเนี้ยเราต้องไต่ผาด้านเนี้ยขึ้นไป ผ่านจุดนี้ไปได้อะข้างบนเนี่ยก็เป็นยอดภูสอยดาวแล้ว โดยจุดนี้ค่อนข้างอันตราย ทุกคนก็ต้องทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวในแต่ละก้าวเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องเป๊ะเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่ค่อยมีที่ให้เราเหยียบเท่าไหร่ แล้วเราก็มาถึงยอดภูสอยดาวสักที ผมใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็มาถึงที่นี่ ที่นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากที่จะขึ้นมามาก จนในที่สุดผมก็ได้มายืนที่จุดนี้ โดยวิวบนยอดภูสอยดาวก็มีแค่ตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ บางเวลาเมฆก็จะปิดค่อนข้างที่จะบ่อยมาก แต่ถ้าใครอยากมาแบบไม่เจอหมอกเนี่ยก็ต้องขึ้นมาเร็วหน่อย เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณหลังจากเที่ยงหรือสายๆไปเนี่ย เมฆจะปกคลุมด้านบนเนี่ยบ่อยมาก ทางนี้ก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยแหละ
ลงแล้ว นะครับ
ย่อลงครับย่อลงมาลึก
ย่อยาวๆลงไปเลยครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ ลงไปอีกครับ เท้าซ้ายลงไปอีก ขยับมันตรงกลางๆได้ไหมเท้าซ้ายอ่ะเท้าซ้ายครับ นั่นแหละครับ เท้าขวา
ขวาย่อลงมานิดนึง
ยาวๆย่อยาวๆครับ
ครับเท้าซ้ายย่อมา ย่อลงมา นั่นแหละครับ
อันนี้
เอาจริงๆขาขึ้นเราว่าเหนื่อยแล้วนะ แต่ขาลงเนี่ยแบบทั้งสูงทั้งชัน โอ้โห สุดยอดเลย
ลงมาสักพักนึงแล้ว เราเพิ่งถึง สถานี อะไรเนี่ย หมูป่าหมูป่า ข้างหลังก็ เป็นวิว น่าจะอีกสักพักใหญ่เลยว่าจะถึง ขึ้นไปได้ ก็ลงได้ได้ไงเนี่ย ไม่เข้าใจ ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ ขาลงเนี่ยดิ ขาสั่นเลยเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บที่พักริมผา นี่ ถุงมือ ขาลง โอ้โห
ก็นั่นแหละครับ ยอดเขาภูสอยดาวที่วันนี้เราขึ้นไปด้านบนกัน เอาจริงๆมันก็เหนื่อยมากเลยนะ แต่ว่าเป็นการเดินเขาแล้วก็ปีนเขาที่สนุกมากเหมือนกันเลย อยากให้ทุกคนได้มาลองกัน หลังจากที่เราพักผ่อนขึ้นยอดเขาภูสอยดาวไปแล้วเนี่ย ตกเย็นเราก็จะมาเดินชมบรรยากาศด้านบนกัน ในวันนี้เราคงไม่ลง แล้วก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกกัน
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you
โดยวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เราอยู่ที่ภูสอยดาว และในครั้งนี้เราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปขาลงของเรานะ เพราะคิดว่าทริปนี้ทุกคนคงได้เห็นบรรยากาศที่ครบถ้วนในขาขึ้นแล้ว
มีก๋วยจับยวนใส่ไข่นะคะ
นี่นะ
ไข่เจียว ลาบเห็ด แล้วก็ต้มจืดไข่น้ำค่ะ
ต้องติดไข่น้ำ
ภูสอยดาว ตอนแรกเรารู้จักในฐานะที่เราจะขึ้นยอด 2001 เพราะว่าเป็นยอดเขาที่สูงอันดับ 4 ของประเทศไทย แต่พอเราได้มาที่ภูสอยดาวแล้วเนี่ย ความคิดของเราก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่านอกจากที่สูงเป็นอันดับ 4 แล้วเนี่ย ธรรมชาติของที่เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ มีน้ำตกด้วยนะ และอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือลานสน และยังสามารถที่จะมาในช่วงหน้าฝนได้อีกด้วย ดอกหงอนนาคเนี่ยก็จะบานในช่วงหน้าฝน มันจะเป็นทุ่งเลย ซึ่งเรายังไม่เคยมาเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาอีกครั้ง
และครั้งหน้าผมจะไปที่ไหน โปรดติดตามได้ที่ช่อง YouTube และ Facebook ชื่อไปเองก็ได้ และอย่าลืมฝาก Subscribe ด้วยนะครับ และเจอกัน